ไอ้
ก่อน
คันตูดแต่แป๊บนึง
อย่าเล่นกันแรงลูกมันดูหนังไม่เป็นเหรอ
สแกนนั้นอยู่เว้ย
น้องน้องแรงนะ
ใครได้ตรงหนาว เฮ้ยทำไมตัวปิน
ตลอดเลย
น้องจะถูกน้องเจ็บนะก่อน
เออ บอกให้ปิดไฟเนี่ย
ปิดดิ ปิดดิ ปิดไฟ
นี่เมื่อไหร่จะเลิกโง่สักทีเนี่ย หมอนนท์จะต้องกลับมาอย่างผู้บริสุทธิ์ เขาต้องได้อยู่กับลูก
หนึ่ง สองสาม
นี่เธอ ในเมื่อเธอจะหยุด เธอก็ต้องหยุดให้หมดสิ เขาจะแปดเปื้อน จะไม่ได้อยู่กับลูก จะอยู่หรือจะตายมันก็เรื่องของเขา เธอจะไปยุ่งกับเขาทำไมฮะ
หนัง
กลับมาใช้ชีวิตฉลาดฉลาดสักทีสิ
ไหนขอดูหน่อย
ถ้าเธอพูดแบบนี้ เธอนั่นแหละ
แต่แป๊บนึงประตูหนันดอนให้หนันก่อน
ที่ไม่ฉลาด หวาหวา
เราจะมาเนอไปยืนดิไปยืนหน้าโต๊ะมัน ไปยืนดิค่ะว่าเธอจะเป็นแสดงหนังละครช่องเจ็ดโอเคไหม
ที่ฉันช่วยเธอ ก็เพราะว่าฉันเห็นแก่ลูกของหมอนนท์ในท้องของเธอหรอกนะ
ละครช่องเจ็ด
อย่าคิดว่าฉันมีน้ำใจอะไรกับเธอ
นายบอกดิเสร็จยัง
ฉันไม่ได้ต้องการให้เธอมาขอบคุณอะไรฉัน
ตัวอะไรอ่ะ
สิ่งที่ฉันต้องการให้เธอทำ
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนตัวอะไรเพื่อนเพื่อน
ก็คือไปหาหมอนนท์ ไปตามเขากลับมา
เพื่อนตัวอะไร
เธอรู้ไหมว่าเขาอยู่ที่นั่นเขาต้องลำบากมากแค่ไหน
มันคือตัวอะไร
เขาต้องอยู่ในบ้านเช่าเก่าๆที่มีอะไรเลยเขาทำอะไรผิดกับเธอนักหนาเหรอ
มันคืออะไรครับเพื่อนเพื่อน มันคือตัวอะไรกันแน่
เขาถึงต้องรับโทษแบบนั้นนะเธอตอบฉันมาหน่อยสิ
มันตัวอะไรตัสซิล่า ตัสซิล่าปะปู ตัสซิล่าปะปู
เขาจะไม่เกินของน่าเบื่อนางเกินไป
เพื่อนตัสซิล่าปะปูมันนี่
หลายปีที่เราทำให้เขาเจ็บปวด แม่จะคืนคุณพ่อให้เขาไป
มันกินอะไรไม่รู้ แล้วจะ
พี่นนท์กับคุณพิมจะได้กลับมารักกันอีก
เดิน ในอาโตดิในอาโตดิ
โดย
อาโตดิอาโตดิ โอ้โหโอ้โห
แต่พัดจะทำใจได้เหรือลูก
นั่นนะเอ๋ยต่ออันนั้นนะ นะเอ๋ยไปอาโตสิบครั้ง
ไหนเวลาไหน
เป็นเอเลี่ยนอาโตสิบครั้งเลยนะโอ้โห โอ้โหสามอ่ะ สี่ ยี่ห้าครั้งเลยยี่ห้าครั้งอาโต โอ้โห ตัวน่าจะเต็มเต็มมันจะเต็มตัว
ลูกจะตั้งไหน
เลยแต่ก็เอาป้าลูกสาวเต้นดีเต้นเต้น มันทำอะไรอ่ะ ทำให้เต็มแผนนะ
จดหมายอะไรเหรอลูก
เฮ้ยเอาป้าน้ำควาย Yes พอแล้วก่อน
เธอรู้ตัวไหมว่าเธอเป็นผู้หญิงที่โชคดีมากแค่ไหน
ยังไม่พอ
ที่มีผู้ชายคนหนึ่งรักเธอมาก รักทุกอย่างที่เป็นเธอ
เอ้ยใครละมันนะใครนะมันใครนะมันนี
รักแม้กระทั่งค่วามเลวที่เธอทำใส่เขาจนชีวิตเขาต้องตกต่ำแบบ
กินพิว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 กินมันดิกินมัน
เขาก็ยังไม่เคยด่าว่าเธอให้ใช้ความสักคำ แล้วเธอจะใจจืดใจดำปล่อยให้เขาอยู่ในสภาพแบบนี้เหรอ
เวลาดูต่อ
หมอนนท์เขาต้องดีใจ
กินมั
ถ้าเธอไปหาเขา
น
แล้วก็บอกเขาว่าเธอกำลังจะมีลูกให้เขา เงียบทำไมล่ะ บอกฉันมาสิว่าเธอจะไปตามเขากลับมา
เอเลี่ยน อ้า อยู่ไหนแน่ๆเนี่ย
ถ้าพี่นนท์รักคุณ
เนยเนยเอยไปอยู่ไปยืนตรงนู้นดิ
พี่นนท์ต้องมีความสุขมากแน่ๆนี่หมายความว่าเธอจะไม่ไปตามเขากลับ
โอ้โหเอเลี่ยนเต็มเต็ม
ฉันกำลังพยายามช่วยพวกเธออยู่นะ
ยินมันยินมัน
อ๋ออะไรอ่ะ
ช่วยพี่นนท์ค่ะ ไม่ต้องมาช่วยฉันหรอกเธอนี่มันเลือดเย็นที่สุดเลยอะ ฉันไม่แปลกใจเลยที่เธอขโมยข้อมูลจากดาราแพงที่คุณแฉเพื่อที่จะทำลายชีวิตของเขาอะ
ยินมันตายไป เฮ้ยอยู่นี่ยังมันอยู่นี่
ฉันไม่ได้ทำยังจะมาโกหกหน้าด้านๆอีกเหรอ
อ่า
แล้วใครจะทำ
จบ ตอนนี้ผม วันนี้
บอกคุณหวาหวาไปเถอะลูก
ก็ขอลาไปก่อนนะ ก็วันอื่นเออเดี๋ยวมันอาทิตย์ตอนเช้าแปดโมงตื่นเนยตะปุโอเคไหม
อนาคตของหมอนนท์ อยู่ในกับมือลูกนะ
โอเคไหมเนย
อย่ามาปากมากเรื่อง